สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับช่องพระสวยพระเก่านะคะพี่ๆวันนี้นะคะก็มาลงคลิปให้พี่ๆรับชมแล้วนะคะ เนื่องจาก ห่างหายไปวันสองวันเลยนะพี่ๆนะวันนี้ก็ว่างมาลงคลิปให้พี่ๆรับชมใน อี พี ที่สามสิบแล้วนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้จัดมาให้ชมเบาๆนะคะพี่ๆค่ะยี่สิบห้ารายการเหมือนเดิมเลยค่ะหกร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะพี่ๆนะพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะพี่ๆค่ะจะส่งให้ฟรีทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะหรือว่าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะพี่ๆจ๋าก็โอนกันเข้ามาให้กับช่องพระสวยพระเก่าได้เลยนะคะพี่ๆใครมีรายแนะนำว่าให้แอดไลน์มานะจ๊ะและที่สำคัญเลยพี่ๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมเลยค่ะใครมีไลน์แนะนำว่าให้แอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code นะคะหรือหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะพี่ๆนะจะเป็นหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง นะคะส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะ จะได้มีกำลังใจนะคะมาลงคลิปให้พี่ๆรับชมนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบนะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาพี่ๆนะคะไปรับชมองค์แรกกันเลยนะ จำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันให้ถูกต้องนะคะองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดองค์นี้เลยนะคะ นี่นะคะ องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดองค์นี้เลยนะคะ หลังหนังสือแบบนี้เลยนะพี่ๆจ๋าวัดช้างให้นะ วัดช้างให้นะจ๊ะองค์ที่หนึ่ง นี่นะคะพี่ๆหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาททุกองค์นะคะอันไหนองค์ไหนหนูให้ราคาพิเศษพี่ๆได้หนูก็จะแจ้งพี่ๆนะคะ ประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะองค์ที่สอง องค์ที่สองเป็นนี่พี่ เป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ถูกใจดูให้โดนใจแล้วติดต่อกันเข้ามานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะพี่พี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่พี่ หลวงพ่อกลวยนะคะ เลี่ยมตลับแบบนี้เลยพี่ขา วัดโคสิตารามนะคะรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่นะคะพี่ๆเป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆค่ะ เป็นห่วงเชื่อมนะ นี่นะคะพระครูพิบูลคณารักษ์นะคะ สวยๆเลยพี่ขา นี่นะคะห่วงเชื่อมนะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สี่ รายการที่สี่ ต่อไปนะคะรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆองค์นี้ไม่อ่าองค์นี้มีกิ่งด้านในนะคะ องค์นี้มีกิ่งด้านในนะจ๊ะ แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะประมาณนี้เลยนะรายการที่ห้า เป็นพระกิ่งนะ วังหน้านะคะมีตัวหนังสือตรงนี้ว่าวังหน้านะ รายการที่ห้า ต่อไปนะคะรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่พี่ขาห่วงเชื่อมนะ หกร้อยบาทนะคะส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่พี่ อันไหนหนูให้ราคาพิเศษได้นะคะเราก็จะให้ราคาพิเศษกันนะคะ นี่นะคะพี่ๆขาประมาณนี้เลยรายการที่หกนะพี่ๆกดถูกใจคลิปวิดีโอให้หนูด้วยนะ นี่นะคะพี่ๆขาประมาณนี้เลยรายการที่หก ต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่เจ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ พรุ่งนี้ก็มีคลิปวิดีโอให้พี่รับชมนะคะรอติดตามได้นะ พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวหนูมาลง อี พี สามสิบเอ็ดให้รับชมนะ วันนี้ อี พี ที่สามสิบนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆ นี่นะคะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวด นี่นะคะรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นรายการนี้เลยค่ะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะคะพี่ๆ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะคะ นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้านะคะพี่ๆรายการที่เก้านะคะเป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญาองค์นี้เลยพี่ๆเนื้อสวยๆเลยนะ แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ถูกใจโดนใจค่อยปิดค่อยบูชานะคะไม่ถูกใจไม่โดนใจเราไม่ว่ากันนะคะ แต่ชมภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนะคะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นบางองค์นะคะพี่ๆ นี่นะคะประมาณนี้เลยรายการที่เก้า ต่อไปนะคะรายการที่สิบนะ รายการที่สิบเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะ พี่ๆคะ ประมาณนี้เลยนะ หนูก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเสือ เขี้ยวเสือหรืออะไรไม่รู้นะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นรายการนี้เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆ รายการที่สิบเอ็ดนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆห่วงเชื่อมนะ ส่วนมากราคาหกร้อยหนูจะจัดงานห่วงเชื่อมมาให้พี่ๆรับชมนะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบสอง สิบสองพี่ๆเป็นตะกรุดนะ เป็นตะกรุดดอกนี้เลยนะคะพี่ๆขา นี่นะ เลือกแบบนี้ได้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่ๆ ตะกรุดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบสามนะพี่ๆ สิบสามเป็นรายการนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะรายการที่สิบสาม ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นรายการนี้เลยพี่ๆค่ะ นี่นะ มีกิ่งด้านในนะคะเขย่าฟังเสียงให้แล้ว องค์นี้มีกิ่งด้านในนะคะพี่ๆหนูเขย่าฟังเสียงให้แล้วนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบสี่นะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า สิบห้าเป็นรายการนี้เลยค่ะ สิบห้าเป็นรายการนี้เลยพี่ๆค่ะ ดูให้ถูกใจดูให้โดนใจค่อยทักค่อยโทรมาปิดนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะประมาณนี้เลย รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นองค์นี้เลยพี่ๆค่ะ แอดไลน์มาหาช่องพระสวยพระเก่าก่อนนะก่อนได้นะคะ แอดไลน์มาชมภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะส่งภาพให้พี่ๆรับชมนะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า องค์ที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะคะพี่ๆ สิบแปดเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า สิบเก้าเป็นรายการนี้เลยค่ะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆ เตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือแบบนี้เลยค่ะ เป็นรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ หกร้อยบาททุกองค์นะพี่ๆนะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะ ดูให้ถูกใจดูให้โดนใจนะคะ แล้วติดต่อหาช่องพระสวยพระเก่าได้เลย อย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอให้ช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ พร้อมหมากพร้อมสิงห์ เนี่ยนะคะ พร้อมอะไรหลายๆอย่าง นี่นะคะเรียกเขาเรียกอะไรนะหนูนึกชื่อไม่ออก อ่า นึกไม่ออกอะพี่ๆมันติดอยู่ในปาก ประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆเลยพี่ขา เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะมีหมากมีสิงแล้วก็มี ยาสูบเหรอใช่ไหม องค์ที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวย เหรียญหลวงพ่อกลวยพี่เลี่ยมกรอบพลาสติกเลนวนแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ ดูให้ถูกใจก่อนนะแล้วค่อยติดต่อมานะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเป็นรายการนี้เลยจ้าพี่ๆยี่สิบสองเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญพุทธชินราชนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพุทธชินราช น่าจะใช่นะพี่ๆถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยยี่สิบสอง ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นรายการนี้นะจ๊ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้า ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆหกร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะพระบ้านๆเลย ดูให้ถูกใจดูให้โดนใจแล้วค่อยติดต่อกันเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่นะพี่ๆเป็นกล่องแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ชมนะคะ อุ้ย นี่ด้านในจะมีเป็นสามองค์แบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นพระกล่องหลวงปู่โต๊ะ เอา หลวงปู่โต๊ะนี่นะพี่ๆนะตามนี้เลย เดี๋ยวหนูให้ชมทีละองค์ก็ได้ ไปองค์เล็กก่อนเลยพี่องค์เล็กมาก <laughs> องค์เล็กเป็นสังฆจายนะคะ องค์เล็กเป็นสังฆจายนะพี่ๆนี่ องค์จิ๋วๆแบบนี้เลยพี่ๆนะจับไม่ค่อยถนัด ได้ไปสามองค์แบบนี้เลยในหนึ่งกล่องนะพี่ๆนะ อันนี้สังฆจายนะคะองค์เล็ก แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์ที่หนึ่งนะ สังฆจาย แล้วก็อีกองค์หนึ่งหนูไม่แน่ใจว่าใช่ชัยวัดไหม นี่ น่าจะเป็นพระกิ่งแต่ว่าองค์เล็กนะพี่นะ องค์จิ๋ว แบบนี้เลยพี่ขา หนึ่งกล่องได้ไปสามองค์นะ กล่องกำมะหยี่ด้วยนะพี่ๆหนูขอพาราหกร้อยบาท นี่นะคะ แล้วก็เป็นองค์ใหญ่นะพี่ๆนะ องค์ใหญ่แบบหนึ่ง นี่นะคะพี่ๆค่ะ พระกิ่งนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วหนูเขย่าให้มีกิ่งไหมองค์นี้มีกิ่งด้านในนะพี่พี่ มีกิ่งด้านในนะคะ ได้เป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้ไปเลยนะพี่ๆนะ แบบนี้เลย ยี่สิบสี่ ต่อไปยี่สิบห้าค่ะ รายการสุดท้าย เป็นเนื้อดินนะพี่ๆ ประมาณนี้เลยค่ะ แผ่นใหญ่นะ หนักด้วย นี่นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ ประมาณนี้เลย หมดแล้วนะคะ ยี่สิบห้า รายการถูกใจรายการไหนก็ จำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการเข้ามาชมภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ดูให้ถูกใจดูให้โดนใจค่อยทักปิดนะคะ ค่อยโทรปิดก็ได้นะพี่ๆนะ ถูกใจมั่นใจค่อยบูชานะคะพี่ๆ นี่นะคะ ช่องทางการติดต่อ แอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code หรือโทรมาที่เบอร์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะพี่คะ ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการนะคะ หนูส่งให้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส นะพี่นะ เป็นไปรษณีย์ไทยแบบด่วนนะคะ แล้วก็ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระสวยพระเก่านะ ใครสะดวกโอนก็โอนได้เลยนะคะ ใครไม่สะดวกโอนเรียกเก็บปลายทางได้เลยจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ